เอามาช่องภาพผู้หญิงหมูใครกันอีกแกสวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะแอร์ปอจะพาทุกคนมาทำขนมจอกค่ะ ขนมจอกนั่นเองนะคะ เพราะว่าวันนี้นะคะก็จะเป็นวันดานะพรุ่งนี้แอร์ปอจะมีงานสลากที่บ้านแม่งดนะคะ วันนี้ก็เลยพากันมาทำขนมจอกค่ะนี่น้ำตาลปี๊บมะพร้าวลงไปนะคะ อันนี้เราจะทำไส้กันก่อนเลยนะคะแอร์ปอก็คนๆไปเลยค่ะ ขนมจอกขนมจอกหรือว่าขนมเทียนนั่นเองนะคะ เวลามีงานแบบนี้แอร์ปอก็กับยายนะคะ ก็จะมาทำขนมแบบนี้เลยนะคะ ไม่ใช่เฉพาะกับยายนะจะเป็นทุกบ้านเลยนะคะ ที่ทำขนมจอกกัน แต่ว่าตอนนี้มาดูแอร์ปอและยายก่อนค่ะ ตอนนี้ยายแอร์ปอก็กำลังนวดแป้งเลยนะคะ ผสมแป้งเลยปอก็มาให้กำลังใจยายนะ เพราะปอเป็นแผนกแค่ทำไส้ค่ะ จากนั้นก็พามาดูตรงนี้ค่ะ มาดูบ้านพี่หลงนะคะ ว่าตอนนี้ทำขนมจอกไปถึงไหนแล้วนะคะ นี่เลยตอนนี้ก็คือแป้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ไส้ก็เรียบร้อยแล้วเหมือนกันค่ะ ทุกคนถ้าปอกวนไส้เสร็จก็จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ อันนี้ก็คือพุงพี่เมย์คนสวยของเรานะคะ ก็ทำหน้าที่ปั้นแป้งค่ะ ส่วนพี่หลองแอปอนะคะ ก็เอาน้ำมันทาส่งในใบตองค่ะ แอปอก็มานั่งดูนะคะ มานั่งให้กำลังใจค่ะ เพราะว่าตอนนี้ไส้แอปอที่แอปอกวนไว้นะคะ ยังไม่สุกค่ะ มานั่งให้กำลังใจพี่หลองไปก่อนนะ นี่พอทำออกมามันก็จะเป็นกลมๆแบบนี้นะคะแอปอจะบอกว่าวันนี้ของทุกๆบ้านนะคะ ทุกบ้านต้องมีขนมจอกนะคะ ถ้าไม่มีนี่ก็คือไม่ใช่เลยนะคะ เพราะว่าจะเป็นประเพณีของเราแบบนี้ค่ะ ต้องมีทุกบ้านเลยนะนี่ปอจะพาไปอีกไปดูบ้านตรงข้ามนะคะ ว่าเขาก็ทำกันเหมือนกันค่ะ มาตรงนี้ค่ะทุกคนบ้านนี้นะคะ ก็ช่วยกันเยอะเลยค่ะ ปั้นขนมเรียบร้อยแล้วปอก็บอกพูดกับใจนะคะแบบเอ้ยทักทายกล้องหน่อยค่ะบ๊ายบายนะคะ นี่เขาก็จะทำกันแบบนี้ค่ะ นี่คือห่อใบตองเรียบร้อยนะคะ ก็ห่อเป็นสามเหลี่ยมบ้างนะคะ แล้วก็ห่อเป็นสี่เหลี่ยมที่มันเป็นแบบแนวนอนนะคะ ประมาณนี้เลยค่ะ ใครเคยเห็นบ้างคะ น่าจะเคยเห็นนะ เพราะว่าทุกบ้านก็น่าจะมี ไปกันค่ะ กลับกันเถอะ หลังจากที่พาแวะมาดูทุกอย่างแล้วนะคะแอปอก็จะพากลับเข้าไปที่บ้านของแอปอค่ะ บรรยากาศนี้สุดๆเลย น้องแมวก็น่ารักนะคะ บ้านแอปอนี้มีน้องแมวหลายตัวเลย เอ้ยตาวันทอง น่ารักจังเลย มองกล้องด้วย น้องแมวแอปอน่ารักไหมคะ ส่วนตรงนี้จะเป็นน้องไก่นะคะ น้องไก่ จากนั้นแอปอก็มาเตรียมใบตองค่ะ นี่ เพราะว่าขนมแอปอนะคะ เอ้ยไม่ใช่ไส้ที่แอปอคั่วไว้นะกำลังใกล้สุกแล้วค่ะ นี่แหละ เตรียมใบตองกันก่อนเลย ไส้ขนมแอปอนะคะ ยายแอปอบอกว่าให้ประมาณนี้แหละ แล้วก็เทใส่เลยนะคะ ยายบอกว่าถ้าให้มันแข็งกว่านี้นะคะ มันจะแข็งตัวแล้วมันจะใส่ยากนะคะปอก็อ๋อโอเคค่ะยายตามนั้นแหละ ไส้ของเรานะคะ ก็เรียบร้อยแล้วค่ะ ไส้ขนมนะคะ ตอนนี้ก็ถึงเวลาปั้นแป้งแล้วค่ะแอปอกับยายก็ช่วยกันปั้นแป้งนะคะ ร่วมด้วยช่วยกันแบบคนละไม้คนละมือนะคะสองยายหลาน ปั้นแป้งกันอย่างทะมัดทะแมงเลยค่ะทุกคน เพราะว่าพรุ่งนี้เช้าที่แอปอบอกนะคะ วันนี้เป็นวันดาค่ะ ส่วนยายแอปอนะคะ ก็เป็นคนห่อขนมค่ะ ใส่ในใบตองนะคะ ตอนนี้แอปอก็จะไปต้มน้ำแล้วค่ะทุกคน เดี๋ยวไปเอาหม้อก่อน ใส่น้ำลงไป ไปกันค่ะ ไปต้มน้ำกันเถอะ นำขนมที่ห่อเสร็จนะคะ ก็ใส่ลงไปในหม้อเลยค่ะ หม้อนึ่งของเรา ยายปอนั้นก็นั่งให้กำลังใจนะคะ คอยมองหลานอยู่ เรียบร้อยแล้วปิดฝาค่ะ ไปนึ่งแล้วนะ รอขนมสุกค่ะทุกคน เดี๋ยวปอก็มาป่วนยายเลยนะคะ บอก อุ๊ย รักยายจังเลย จากนั้นก็ไปอุ้มแมวมาเล่นต่อค่ะ น้องแมวนะ เต้าแมวที่แอปอรักนะ แอปอนี่ชอบมากเลยแมว ควันออกปุดๆ เลยค่ะทุกคนตอนนี้ ถึงเวลาแห่งการรอคอยค่ะ เพราะว่าตอนนี้ขนมสุกแล้วนะคะ ขอเปิดดูซะหน่อย นี่แหละเรียบร้อยค่ะ ขนมจ๊อกแอปอนะคะ โอ้โห ยกหม้อลงดีกว่าค่ะ ตอนนี้ก็พร้อมกินแล้วนะคะ เออ ยัง ยัง แอปอจะแยกไว้ค่ะ อันนี้จะเป็นส่วนที่ทำบุญนะคะ พรุ่งนี้เช้านะ ส่วนอันนี้คือเป็นส่วนที่แอปอจะกินค่ะ นี่แหละหน้าตาก็จะออกประมาณนี้เลยนะคะ ขนมจ๊อกนะคะ ก็คือเป็นสูตรของยายนะ ยายก็ทำไม่ค่อยเหมือนใครค่ะ ยายแอปอนั้นชอบแหวกแนวค่ะทุกคน ไม่เป็นไร แอปอมาชิมดีกว่าค่ะว่าเป็นยังไงบ้างนะคะ ขนมไส้ที่แอปอกวนเองนะคะ แล้วก็แป้งที่ทำเองนะคะ ทำเองกินเองอร่อยจังนะคะ สโลแกนประจำใจค่ะทุกคน นี่ กินร้อนๆ แบบนี้นะคะ ได้ใจมากเลย แป้งยืดๆ นะคะทุกคน อร่อย จะบอกให้กินแค่ห่อเดียวนี้ก็คืออิ่มยันเช้าเลยนะคะ พูดเล่น <laughs> ชิ้นสุดท้ายค่ะทุกคน มาลองกินฝีมือแอปอไหมคะ เฮ้ จะบอกว่าอร่อยอยู่นะคะเนี่ย แอปอชอบมากเลยค่ะ วันนี้ก็ทำขนมจ๊อกกันนะคะ พาดูบรรยากาศที่บ้านหมู่บ้านแอปอนะ เจอกันพรุ่งนี้เช้าค่ะ เราจะไปตานสลากกันละเจ้า พรุ่งนี้เจ้า บ๊ายบาย